มาแล้วมา มาแล้วมาลูกมาแล้วลูกมา
มาทายาแป๊บเดียว
เร็วอย่างงอนดิลูกมาเร็วมา มาแล้วเดี๋ยวแม่ทายาให้มาเร็วมาลูกมาไข่ ไข่ตุ๋นลูกมา มาเนาะ
ลุกลุกลุกเร็วมา
เร็วอ่ะ
ทายา
มาดีกันเร็วมาดีกันมาดีกันเร็วมาดีกันลูกมา
อ่า
มาเร็วมาลูกมา มาเนี่ยแม่ทายาให้เนี่ย
ลุกเลย เนี่ยมา มา
เนี่ยแม่ทายาให้เนี่ยเร็วมา ลุกมาเลยลูกลุกมาเลย
มาลุก ลุกแล้วลุกลุกลุก
มาเร็วมาเอางอแล้วอ่ะ
เก่งเก่งเก่งแล้วมาเก่ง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 
โอ้โหไข่ตุ๋นเก่งจังเลยว่ามาแล้วมาลูกมา มาเร็วเร็วมา มาที่ลูกมา
อึ๊บเลยอึ๊บ
มาเร็วมาโอ้มาเร็วมา
ลุกเลยมา
มาเร็วมาหาแม่มาเร็วมา ลุกมาแล้วมาเร็วเร็วโอ้ยไข่ตุ๋นเก่งจังเลยโอ
เก่งมาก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 
้ยลูกแม่เก่งจังเลยเนาะโอ้โห
เก่งมากเก่งมากเอานอนลง
เก่งมากเลยเนาะลูกเนาะโอ้โห
นอนลงหนูนอนลง
เอออ่ะเดี๋ยวแม่ทายาให้นะลูกนะอ่ะนั่งลงสิลูกอ่ะนั่งลงลูก
นอนลงเลย
เดี๋ยวนั่งลงอ่ะนั่งลงอ้าวโหนั่งลงนั่งลงไข่ตุ๋นนั่งลงเก่งเก่งมากเลยโอ้โหเก่ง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 
นั่งลงนั่งลงนั่ง นั่งนั่ง นั่งลงนั่งลง นั่งลงนั่งลง้
โอ ยเก่งโอ้โห
อึ๊บ อึ๊บอึ๊บ
เก่งไข่ตุ๋นเก่งเก่งมากเลยโอ้โห
อึ๊บโอ้โห
นะเดี๋ยวแม่
โอ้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 
ทายาให้อ่ะงั้นปิดก่อน
โอ้ โอ
ทักพ่อด้วยเด้
้